บริษัทอินดีมครับเกิดขึ้นจากแนวความคิดของ 4 คนด้วยกัน ที่มีความคิดในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับการกระจายรายได้ไม่กระจุก หรือเรียกว่า Social Enterprise นั่นเอง
ว่าแต่ Social Enterprise นี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังแบบไม่ทราบเรื่องนี้เลย
Social Enterprise ครับคือการกระจายรายได้สู่คนทุกๆคนที่อยู่ในวงจรธุรกิจนั้นๆครับในวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจในทุกๆธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มจากผู้ผลิตนะครับไปจนถึงผู้บริโภค วันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของ Social Enterprise ของเราสามารถที่จะทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในวงจรแบบนี้เนี่ยมีรายได้มั่งมีแล้วก็พอเพียงกันทุกๆคนเลยครับ
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าวันนี้คนที่เข้ามาเนี่ยคือสามารถมีรายได้แบบกระจายอย่างทั่วถึงแล้วก็ไม่กระจุกเป็นก้อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
สำหรับผู้บริหารนะคะที่เมื่อกี้บอกว่ามีผู้บริหาร4ท่านด้วยกันที่มีความเชี่ยวชาญจากด้านต่างๆเนี่ยอยากทราบมากเลยว่ามีใครบ้างคะ
ผู้บริหารท่านแรกนะครับก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเรานั่นเองเราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับกับตามรายการต่างๆในทีวีอย่างเช่นอายุน้อยร้อยล้าน
ค่ะ
Best Seller หรือเป็นรายการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ SME ในเมืองไทย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก้องของเรานี่เองนะครับที่เป็นเบื้องหลังของผู้ประสบความสำเร็จ หรือผู้ผลักดันให้กับธุรกิจประเภทนี้ หรือธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้น ในวันนี้เนี่ยพี่ก้องก็มาดำรงตำแหน่งประธานบริษัทครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทำให้บริษัทนี้แล้วก็ธุรกิจของทุกๆท่านเนี่ยเติบโตรวดเร็วตั้งรากฐานที่มั่นคง โดยใช้สื่อหรือความถนัดของพี่ก้องเนี่ยในการที่จะทำให้ธุรกิจของทุกๆท่านหรือบริษัทอินดีมของเรานี่เองเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ
โอ้แค่คนแรกเปิดตัวมานี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยสำหรับคนนี้นะคะพี่ก้องนั่นเองแล้วคนต่อไปนี่คือใครคะ
ต้องครับ คนต่อไปนะครับก็คือพี่ตรงหรือหม่อมหลวงพอยศครับหม่อมหลวงพอยศท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน finance หรือการเงินนั่นเอง วันนี้เนี่ยในการเปิดบริษัทมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับสิ่งสำคัญก็คือการจัดการทางด้านการเงิน หรือการวางแผนทางด้านการเงินนั่นเองครับบริษัทที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วประสบปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ปิดกันไป เกิดขึ้นจากการบริหารการเงินที่ผิดพลาด การวางแผนการเงินที่ไม่ถูกต้องครับทางพี่ตรงหรือหม่อมหลวงพอยศของเรานี่เองนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินและการจัดการทางด้านการเงินครับอย่างเช่นภาษี cash flow ของบริษัท เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลยครับว่าบริษัทเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะมีปัญหาด้านนี้ครับ
ยอดมากค่ะแล้วคนต่อไปของเรา
ท่านหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลย
อืม
นะครับคือพี่โจ้ครับพี่สมภพปั้นศรีท่านนี้เนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ด้านธุรกิจการบริหารงานเนี่ยเรียกว่ามีประสบการณ์สูงมากๆเลยนะครับท่านเคยบริหารบริษัทที่มียอดขายหลัก
อืม
100,000 ล้านบาทต่อปีมาแล้วท่านบริหารในทุกๆด้านเลยนะครับรวมถึงท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารเป็นเบื้องหลัง
โอ้
และเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทขายตรง บริษัทเครือข่ายเนี่ยหลายๆบริษัทมากเลย ยอดขายแต่ละบริษัทที่ท่านเข้าไปบริหารหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า
อืม
500 ล้านบาทเลยทีเดียว ที่สำคัญท่านนี้มีบทบาทพิเศษครับในการที่จะมา support หรือสนับสนุนธุรกิจอินดีมให้เติบโตไปอย่างรวดเร็วและก็มั่นคง ท่านรู้จัก partner ที่เป็นแบรนด์ ดังๆในประเทศไทยเยอะแยะมากมาย ซึ่งแบรนด์เหล่านั้นครับท่านกำลังดิวเพื่อจะให้เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็เข้ามาเป็น partner ของ indeem ของเรานั่นเองครับ
คือพูดง่ายๆเลยนะคะว่า partner ของเราท่านนี้เนี่ยนอกจากว่าจะมีประสบการณ์ทางธุรกิจโชกโชนแล้วเนี่ยยังมีเบื้องหลังแล้วก็ connection ที่แน่นมากกับด้านต่างๆด้วย
ถูกต้องครับ
ขอพูดถึงผลงานของพี่โจ้ของเราก่อนละกันนะคะ ที่เมื่อกี้พูดว่าโอ้โหพี่มี connection มากมายใช่ไหมคะเรามีที่ได้ดีลไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็น partner ที่ถ้าพูดชื่อมาทุกคนอ๋อแน่นอนก็คือ TV Direct ค่ะวันนี้ก็ได้จอยกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ partner ที่2นะคะก็คืออายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีด้วยนะคะว่ามีอีกหนึ่ง partner คนสำคัญที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะคะอย่างคุณบุรินทร์นะคะที่วันนี้นะคะก็ให้ดีลพิเศษเพราะว่าคุณบุรินทร์นะคะได้นำเข้ารถยนต์หลากหลายยี่ห้อเลยนะคะให้ดีลพิเศษแก่ชาวอินดีมค่ะเป็นส่วนลดพิเศษในการที่เราจะเปลี่ยนรถในการจะซื้อรถในอนาคตค่ะอีกหนึ่ง partner นะคะก็คือบริษัท JP Insurance นั่นเองค่ะก็มีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะคุณโอมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายบริษัทหลากหลายแบรนด์นะคะที่เรายังดีลกันต่อไปเดี๋ยวจะมาเปิดตัวให้เห็นกันอีกค่ะส่วน partner คนสุดท้ายนะคะคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเมื่อกี้เรามีแบบสาขาต่างๆแล้วใช่ไหมคะคนสุดท้ายคือใครคะโอม
คนสุดท้ายคือผมเองนะครับ
<laughs> นี่ผู้บริหารของเรานะคะมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเลย
<laughs> ชื่อโอมนะครับ ประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือบริหารหลังบ้านของบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายเนี่ยมาหลายบริษัทนะครับ แต่ละบริษัทเนี่ยก็มียอดขายไม่ต่ำกว่าพันล้านที่ผมทำกันมา ที่สำคัญส่วนตัวของผมก็เคยอยู่ในบทบาทของนักธุรกิจมาก่อน หรือเป็นสมาชิกของขายตรงมาก่อน
ค่ะ
เรียกได้ว่าผมอยู่ใน 2 บทบาทเลย เป็นทั้งสมาชิกและเป็นผู้บริหาร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์ 15 ปีในธุรกิจเครือข่ายของผมเนี่ยผมสามารถสนับสนุนทุกๆท่านให้เติบโตไปได้อย่างมั่นคงแน่นอนครับ
ฟังแบบนี้เราก็อุ่นใจเนาะฟังแล้วก็ใจชื้นนะคะวันนี้เราเห็นอนาคตของเรานะคะว่าสดใสแน่นอนค่ะวันนี้เรามี partner หรือว่าหุ้นส่วนทั้ง4คนนะคะที่เปิดทางให้เราทุกทิศ